งบน้อยแต่เงามากทำไมงบน้อยและต้องเงามากคนคงรู้สึกรถฉันสีเงินรถฉันสีขาวฉันไม่ต้องขัดสีหรอกรถฉันทำยังไงก็ไม่เงากว่านี้คนเขาบอกว่ารถฉันเงาอยู่แล้วไม่จำเป็นหรอกวันนี้ผมจะมาไขให้ฟังเป็นความจริงนะฮะผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นสมัยที่ยังไม่เปิด
ทำ ทุก รถ บาง ไม่ ผม สมัย
car care นะฮะและผมก็เจอเพื่อนๆหลายคนรถของเขาไม่จำเป็นต้องทำ
รถ
car detailing car detailing ไม่ใช่การขัดสีรถที่ใช้เครื่องปั่นเหมือน ใช้น้ำยาขัดหยาบตัวแดงๆคุยหมายถึงช่วงแรกมากนะฮะที่รถทำสีออกมาจะทำการขัดประมาณนี้จะทิ้งรอยวงๆไว้ให้ท่านลุงเงาเงาด่างๆประมาณนี้นะฮะใช่แล้วครับผมเขายังไม่ได้ทำการขัด
ที่เรา ส่วน ช่าง และ ลุง
detailing นะฮะตอนขัด
ขั้น
detailing ก็จะแตกต่างมากก็จะเป็นร้านที่ดูแลรถอย่างถูกวิธีผมจะพาไปชมท้ายคลิปนะฮะว่าขัด
ส่วน เดี๋ยว
detailing มันเป็นยังไงใครอยากทำการขัดแบบนี้และไม่เคลือบแก้วนะฮะราคาประหยัดสุดๆไปเลยอย่างรถไซส์นี้นะฮะสองแบงค์เทากว่าเท่านั้นถ้าเคลือบแก้วก็จะคุ้มกว่านะฮะเพิ่มอีกไม่กี่แบงค์แดงถ้าทางร้านผมมีโปรโมชั่นตัวไหนแนะนำลูกค้ารีบจองกันได้เลยครับผมจะช้าหมดอดนะจ๊ะก่อนเราจะทำการขัด
ถ้า แต่ ถ้า คุณ เดี๋ยว
detailing เราก็ล้างล้อให้ประมาณนี้เลยนะฮะหลังจากนั้นเราก็นำยางมะตอยออกให้ท่านใช้น้ำยาสลายคราบยางมะตอยนะฮะก็ทำการลูบดินน้ำมันเพื่อเอาสิ่งสกปรกออกพูดง่ายๆเหมือนผงเหล็กที่เรามองไม่เห็นนะฮะมันมีน้ำยาอยู่ตัวหนึ่งนะฮะที่สามารถละลายคราบผงเหล็กได้แต่ร้านผมมีดินน้ำมันนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงครับผมเวลาประหยัดขั้นตอนไปได้เยอะฮะถึงเราจะเรียนมาเยอะผ่านประสบการณ์มาเยอะนะฮะเอาจริงๆทุกอย่างมันมีการลัดขั้นตอนนะฮะไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรอาจารย์นะฮะแต่ทางที่ดีตามสูตรอาจารย์ดีกว่านะฮะไม่ใช่หมายถึงผมเป็นอาจารย์นะฮะหมายถึงอาจารย์ที่เคยสอนเรามานะฮะถ้าคุณสามารถจบงานได้สามารถลัดขั้นตอนได้และรถของลูกค้าออกมาสวยเงางามนั่นแหละครับผมคุณสามารถลัดขั้นตอนได้นะฮะถ้าคุณยังไม่เคยทดลองยังไม่เคยทำผมแนะนำทำสูตรเดิมจะดีกว่าครับผมนี่ครับผมถึงขั้นตอน detailing แล้วนะฮะก็เหมือนฟื้นฟูผิวรถให้กลับมาเงางามใสเหมือนเดิมตอนแรกเราจะใช้ใบขัดหยาบก่อนนะฮะใบเขียวตัวนี้ไม่หยาบจนเกินไปแลกเกอร์ได้น้อยมากคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยและน้ำยาขัดหยาบของเรานะฮะแบรนด์มีชื่อเสียงมียี่ห้อดังถึงต่างประเทศเอาจริงๆแบรนด์ตัวนี้ก็อยู่ต่างประเทศนะฮะแต่พอดีไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะเลยไม่ได้รีวิวเลยไม่ได้บอกให้แต่ถ้าใครอยากรู้จริงๆหลังไมค์ได้ครับผมยินดีบอกให้ทุกท่านนะฮะพอดีผมไปขอป้ายเขาแล้วเขาไม่ให้ป้ายผมผมก็เลยเคืองเขานะฮะหยอกหยอกครับผมผมลืมบอกไปเมื่อสักครู่ที่ใบเหลืองจะใบนิ่มขึ้นมาหน่อยนะฮะแต่มันจะหยาบกว่าใบเคลือบสีและใช้น้ำยาชักเงาขัดละเอียดได้เลยนะฮะและลงน้ำยาเคลือบสีแค่นี้เป็นอันว่าสำหรับล้างรถขัด
โดย แล้ว หยัด ทำ หมาย คุณ แต่ ฟู ขั้น เปิด เป็น ผม ผม จบ
full detailing แต่คันนี้นะฮะเลือกแพ็กเกจเป็นโปรเคลือบแก้วสองเก้าเก้าหรือสามแบงค์เทามีทอนแต่ผมขอพูดถึงท่านลูกค้าท่านนี้หน่อยนะฮะขอขอบใจขอขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากเลยตอนที่เราเดือดร้อนลูกค้าหรือ
สอง ผม คุณ
เอฟ ซี ท่านนี้ยื่นมือมาช่วยเราเสมอเลยนะฮะตอนนั้นผมลงคลิปไปไม่มีที่ทิ้งขี้เลนนะฮะลูกพี่ท่านนี้ทักมาหาผมไปทิ้งที่บ้านเขาได้โอ้โหใจดีสุดๆขอกราบพระคุณคุณลูกค้าท่านนี้มากเลยนะครับผมความเมตตาแล้วก็มาใช้บริการที่ร้านผมก็ทำการเคลือบแก้วไปให้ถึงสองรอบหรือสองชั้นจะบอกลูกค้าท่านนี้ไว้เลยนะฮะตัวนี้รับประกันหนึ่งปีน้ำยาติดทนนานถึงสามปีเลยนะฮะหกเดือนเข้ามา
พร้อม ผม สุด เรา ผม ทุก
maintenance ได้เลยแต่ผมแจ้งลูกค้าท่านนี้ไปแล้วนะฮะลูกค้าทำสีมา บางส่วนเราขัดไม่ได้เต็มร้อยนะฮะแต่ลูกค้าก็ใจดีอีกแล้วเขาบอกไม่เป็นไรใครอยากให้เราล้างรถแบบไหนขัดสีแบบไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะถ้าผมว่างๆผมจะทำให้ชมเคลือบแก้วตัวนี้เปิดเต็มระบบแล้วนะฮะแต่ยังไม่พอเพียงเท่านั้นครับถ้าใครจองโปรเคลือบแก้วไว้และล้าง
อม
detailing กับเรานะฮะลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่าลืมบอกทางร้านนะฮะว่าตามมาจาก TikTok หรือตามมาจากช่องทางอื่นล้าง detail เป็นประมาณไหนเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆไว้ก่อนนะฮะคลิปหน้าผมจะทำให้เต็มระบบเลยอ่ะขั้นตอนแรกก็จะล้างตามโลโก้ตามมุมประตูตามกระจกต่างๆล้างสีดูดฝุ่นหรือล้างเองไม่สามารถล้างได้ถ้าล้างได้ก็เสียเวลาสุดๆไปเลยหรืออาจทำไม่ไหวนะฮะแล้วก็ล้างตามฝาถังน้ำมันล้วงล้อแหย่ล้อให้แบบเอี่ยมๆไปเลยถ้าใครเอาโปรเคลือบแก้วอย่างเดียวเราก็จะล้างสีดูดฝุ่นแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ ที่ แต่
basic ให้นะฮะช่วงหน้าฝนเต็มที่แล้วเราอาจจะมีของแถมอะไรมากมายกดฝากติดตามและกดหัวใจกดแชร์กดรายการโปรดให้เราด้วยนะฮะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากเคคาแคร์เต่าบินนี้ผมก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมขอบคุณมากนะฮะที่รับฟังกันจนจบและดูกันจนจบนะฮะขอบคุณอย่างยิ่งครับผมขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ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 ครับสวัสดีฮะ
ถ้า ลอง คลิป ขอบ